สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับความเจริญก้าวหน้านะครับของวิทยาการของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับทุกวันนี้นะเรามี AI นะซึ่งมันสามารถตอบคำถามเราได้วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับว่านะอริยบุคคล AI นะสามารถตอบคำถามพุทธศาสนาอริยสัจสี่อริยบุคคลสี่ประเภทนะได้อย่างไรนะครับวันนี้มาชวนคุยกันนะครับผมก็มีโอกาสนะครับนะเปิดคุยนะกับ ChatGPT นะซึ่งเป็น AI อัจฉริยะนะที่ค่อนข้างทันสมัยทีเดียวนะครับผมก็ได้ถามคำถามว่าให้ช่วยสรุปนะครับพุทธศาสนาให้หน่อยนะครับคำตอบก็คือบอกว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาและปรัชญาซึ่งกำเนิดในอินเดียโบราณนะอยู่บนพื้นฐานคำสอนของสิทธัตถะโคตมะผู้ซึ่งต่อมาเป็นที่รู้จักกันในนามพระพุทธเจ้าซึ่งหมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแก่นความเชื่อของพุทธศาสนารวมถึงอริยสัจสี่และอริยมรรคมีองค์แปดนะครับแล้วก็เขายังตอบต่อไปว่าอริยสัจสี่คือ หนึ่ง ทุกขอริยสัจคือสัจธรรมความจริงของทุกข์นะสอง สมุทัยอริยสัจสัจธรรมความจริงของเหตุของทุกข์และสามนิโรธอริยสัจสัจธรรมความจริงนะของความดับทุกข์และสี่มรรคอริยสัจสัจธรรมความจริงของหนทางที่นำไปสู่ความดับทุกข์นะครับนะแล้ว AI ก็ยังตอบต่อไปนะครับว่าอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยนะคือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐินะความเห็นถูกต้อง สอง สัมมาสังกัปปะความคิดถูกต้อง สาม สัมมาวาจาวาจาถูกต้อง สี่ สัมมากัมมันตะการกระทำถูกต้อง ห้า สัมมาอาชีวะอาชีพถูกต้อง หก สัมมาวายามะความเพียรถูกต้อง เจ็ด สัมมาสติสติถูกต้อง แปด สัมมาสมาธิสมาธิถูกต้องนะครับนะทาง AI นะยังตอบต่อไปอีกนะครับว่าพุทธศาสนาเน้นย้ำถึงการบรรลุของการตรัสรู้หรือการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณผ่านทางการกำจัดนะความปรารถนาเห็นแก่ตัวและการยึดติดถือมั่นสิ่งนี้จะสำเร็จได้ผ่านการทำสมาธิการประพฤติธรรมและการเพาะบ่มของปัญญาและความเมตตากรุณาพุทธศาสนานะได้สอนถึงหลักของการกลับชาติมาเกิดด้วยและหลักกรรมซึ่งการกระทำกรรมของตนในชาตินี้จะเป็นตัวกำหนดสิ่งที่จะตามมาเป็นผลในชาติต่อไปในอนาคตนะครับ ทาง AI อัจฉริยะนะครับนะก็ยังตอบต่อไปว่าในพุทธศาสนาเป้าหมายสูงสุดคือการบรรลุถึงนิพพาน ซึ่งเป็นสภาวะของความสุขและสันติที่สมบูรณ์ เป็นอิสระจากความทุกข์และสังสารวัฏนะครับ ผมก็ถามคำถามที่สองนะ กรุณานะครับช่วยนะสร้างความกระจ่างนะในเรื่องบุคคลประเสริฐสี่ประเภทในพุทธศาสนาด้วยนะ คำตอบของ AI อัจฉริยะนะครับนะก็ตอบว่าในพุทธศาสนามีบุคคลสี่ประเภทที่รู้จักกันว่าเป็นบุคคลประเสริฐหรืออริยบุคคลผู้ซึ่งบรรลุถึงบางระดับนะของการพัฒนาทางจิตวิญญาณซึ่งมีดังนี้คือ หนึ่งนะครับ ผู้เข้าถึงกระแสนะโสดาบันนี่คือระดับแรกของการบรรลุตรัสรู้ซึ่งบุคคลนั้นมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งของอริยสัจสี่และก้าวพ้นความสงสัยและสับสนเกี่ยวกับธรรมชาติของการมีอยู่ท่านเหล่านั้นมีความรู้สึกที่แรงกล้านะของศีลวินัยในตนเองและอยู่บนเส้นทางนะมุ่งตรงสู่การละขจัดความโลภความโกรธความหลงนะครับ สอง ผู้กลับมาอีกเพียงหนึ่งครั้งสกทาคามีนะบุคคลในระดับนี้ได้สร้างความก้าวหน้าไปอย่างสำคัญในการพัฒนาจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายและอยู่บนเส้นทางการละหรือการขจัดนะความโลภความโกรธและความหลงอย่างมีนัยสำคัญท่านเหล่านี้นะจะกลับมาเกิดอีกเพียงครั้งเดียวในภพมนุษย์ก่อนที่จะบรรลุธรรมตรัสรู้นะฮะ สามนะผู้ไม่กลับมาอีกนะอนาคามีที่ระดับนี้ท่านได้ละหรือขจัดนะส่วนใหญ่ของความโลภโกรธหลงและจะไม่กลับมาเกิดใหม่อีกในภพมนุษย์ท่านทั้งหลาย นะจะเกิดใหม่ในภพที่สูงกว่าและจะบรรลุการตรัสรู้ที่นั่นนะครับ และสี่ผู้ตรัสรู้บริบูรณ์อรหันต์นะฮะ นี่คือระดับสุดท้ายของการตรัสรู้ซึ่งบุคคลนั้นได้ละขจัดความโลภความโกรธความหลงหมดสิ้นเชิงและบรรลุถึงนิพพานท่านเหล่านั้นมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งของธรรมชาติของการมีอยู่และเป็นอิสระจากความทุกข์นะครับ เป็นสิ่งสำคัญที่พึงระลึกไว้ว่าระดับต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่นะสิ่งที่ตายตัวแต่เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปในระดับต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ป้ายตายตัวนะที่จะนำไปวางในตัวบุคคลแต่เป็นคำอธิบายของการเติบโต นะอย่างเต็มที่ของจิตวิญญาณบุคคล และความเข้าใจของอริยสัจสี่นะครับ น่าสนใจไหมครับนะอีกหน่อยเราจะมีอริยบุคคล AI นะฮะมันก็สามารถจะตอบคำถามนะที่เราสงสัยได้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้น่าสนใจนะถ้าในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ย ก็เหมือนกับการนำข้อความนะจากพระไตรปิฎกนะครับมาตอบคำถาม หรือการนำเอาคำสอนของครูบาอาจารย์ตำรับตำรานะที่ท่านได้ถ่ายทอดไว้นะในตำรับตำราหรือว่าในเทปต่างๆนะครับมาตอบคำถามนั่นเองนะเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเราก็จะมีอริยบุคคลนะ AI นะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าถามว่าโดยส่วนตัวมันตอบคำถามได้ดีไหมก็ต้องบอกว่าก็ตอบคำถามดีนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ประสบการณ์ตรงนะของ AI นั่นเอง เพียงแต่ว่าใช้ฐานข้อมูลนะจากที่ต่างๆนะครับ ซึ่งก็มา เขียนมาเรียบเรียงนะครับ ให้ถูกต้องให้ครบถ้วน ให้เราสามารถสืบค้นหาได้ง่ายนั่นเองนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นนะคู่แข่งนะครับของอริยบุคคลในพุทธศาสนานะ ตัวจริงเสียงจริงในอนาคตนะครับนะนั่นก็คือว่าอริยบุคคล AI นั่นเอง ซึ่งสามารถตอบได้ทุกคำถามนะครับ แต่ว่า ผู้ปฏิบัตินะก็พึงจะปฏิบัติรู้ได้ด้วยตนเองนะเหมือนเช่นเดิมนะครับนะต่อให้เราฟังมากแค่ไหนนะจากอริยบุคคล AI นะครับนะมันก็เป็นเพียงแต่ทฤษฎีนะซึ่ง ไปค้นหามาจากตำรับตำรานะก็ไปสืบค้นนะร้อยเรียงเรียบเรียงนะทำความเข้าใจให้ง่ายนะแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมมองเห็นในอัจฉริยะ AI นะครับอริยบุคคล AI เนี่ยคือว่านะเขาสามารถสรุปนะครับสาระสำคัญนะแก่นพุทธศาสนาไว้ด้วยนะครับนะรู้ด้วยนะครับว่าแก่นพุทธศาสนานี่คืออริยสัจสี่ นะครับแล้วก็ ก็พูดถึงเรื่องของอริยบุคคลสี่ประเภทด้วยนะก็เขียนไว้ได้ค่อนข้างถูกต้องทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับตำรับตำราในพระไตรปิฎกนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะฉะนั้นยุคต่อไปสำหรับคนหนุ่มสาวนะที่ไม่ค่อยได้เข้าวัดนะครับอาจจะถามอริยบุคคล AI ก็เป็นไปได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ